ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว บอกเลยว่าสี่ไพ่เนี่ย จะเข้าป่าอย่างมัน บอกเลยว่าเอาฟ้าอย่างรวดเร็ว ก็ก็เร็วอยู่แหละ เหมือนป่าจะโดนเวทหรือเปล่า ใช่แล้วป่าโดนเวท ไม่สนฟาร์ม อยากได้ป่าผมก็เอาไปเถอะถ้าคุณเอาป่าผมแล้วคุณตายเลยคือถ้าคุณคุณค่าอย่างนั้นเหรอ เราเรียกไปรอดไหมเนะ เราเรียกไปรอดจริง โอ้ ไม่นะเขา เขามีฟิกเกอร์ด้วยโอ้ ขโมยฟ้าแทนได้ไหม มันมันเบรดแดงแล้วแล้วมันก็เริ่มแดงเออเยี่ยม ใครป่าวะเนี่ยวันเดอร์เหรอไม่วันเดอร์โลม อ๋อไอ้ป่า เฮ้ยอะไรอย่าอย่าอย่า อะไรอะไร คุณฆ่าผมไม่ได้หรอกผมพูดตรงๆอุ้ย ตอนนี้ฟิกเกอร์ไม่มีคนพุ่งมา อะไรไปเนี่ยเฮ้ยถอยก่อนยังไม่สี่
ศัตรูกำลังโจมตีอบิสซอลดราก้อน
ต้องเอาของก็ เอาของก่อน เอาของเอาของ
ระวังคำพูด
เพื่อนเราตายแล้วต้องเอาของส่วนแล้วแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ็น ไปแป๊บเฮ้ยเราเรียวยังเก็บได้อยู่ ฮายาเตะรอด เฮ้ยนั่นมันคิสซี่นี่นะ คิสซี่เออ ฟ้าก็โดนโอ้กูเห็นแสงเลเซอร์ อ้าวฟ้าเป็นของกู ฮายาเตะจัดการไปดิ อ้าว อ้าวกระโดดเข้าป้อมตาย เป็นป้อมตีตาย
ลองท่านหอกของข้าไหม
เฮ้ยวันนี้วันเดอร์ มาเอาหมดอ่ะตัวเนี้ย มันไม่หนาตัวเนี้ย เอามันเอามาเลยเออหาย บางเฉียบ ขอเด้งเลือดหน่อยครับ คาราเดอร์เขาก็เอาเรือ อุ้ย ตัวนี้ไม่ได้เลือดลืมไป ขโมยดีกว่า
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
เห็นได้แดงก็ไปเลยเดี๋ยวขโมยคีฟคีฟพยาติ คือโดนป้อมตีคุ้มไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ยอ้อยมา ขโมยแดงไม่ได้แดงด้วย เฮ้ยอติชอบเฮ้ยไม่โดน ไม่เป็นไร กูเก็บได้อยู่กูไม่น่างงอติเลยเฮ้ย ออกมาได้แล้วเดี๋ยวแตก ผมไม่มีอติ อ่าคิซซี่คิซซี่อย่างนั้นเหรอคิซซี่เหรอโอ้โหโดนยกเฮ้อ ห้าวหาญ นั่นมันวันเดอร์นี่นะ วันเดอร์โอ้โห เฮ้อ วันเดอร์จะตายไอ้วันเดอร์ฟิกเกอร์
ฝากดูแลป้อมด้วย
ยังไหวอยู่
สั่งข้างั้นเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม นายตีป้อมกลางงั้นเหรอไม่แตกหรอก เอาไปเถอะไปไปฟาร์มต่อแป๊บ
ขอโทษด้วย
เมื่อ ในค่าอะไรเราเมื่อกี้นี่นะ นั่นไงไปคุมด้วยแล้ว นายจะปัดหรือเปล่าอ้าวนายปัดอย่างงั้นเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายซะ ข้างบนข้างบนก็ได้บันเดอร์ ข้างบนของเขาวะ ย่างมันดันป้อมดีกว่า เอาเลยเด้อ นี่ โอเคคนนี้เราดันได้ไม่เป็นไรเราคือสีไทย damage ล้วน
จังหวะนี้ผมจะสวน
เฮ้ย เก้าอย่างนั้นเราขอสวนแป๊บ
มองท่านหอกของข้าไหม
นี่ได้เงยกับมังกรเฮ้ยนี่มันของนี่หว่า
รวมตัว
นี่กระโดดทุบ
นี่มันน่าขยะแขยงพอๆกับเดวิลไนท์
เมื่อกี้มีการบวกกันหรือเปล่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย อย่ายิงผม ตีกลางแตกไปแล้วเอาบนแทนนั่น ดูทรงเดินขึ้นมาเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แต่ผมก็จะป้อมอยู่ดี
ที่ข้าไม่มี
โอเคเราเป็นมันม่วงมีคนยิงไม่โดนผมเห็นนะ อ้าวหยุดพุ่มยังไงเหรอ ไม่ได้ยินในพุ่มด้วย
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
เออ
Your team has destroyed a tower.
ถูกส่งออกไปแล้ว
ขอของขอของบอกเลย หาตังค์ให้ทั้งทีม
ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate
นี่
ยังไม่พร้อม
ตีโยตีโย กำลังตี ไปไป ได้ของแล้ว ดักดักดัก เอาไปมาป่ะเออก็โดนคู่อีกเอ้าโดนคนเดียวไม่เป็นไร ไปไปไป
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
แยกย้ายแยกย้ายดึงเลือดแป๊บ
มองท่านหอกของ
เลือดมังกรด้วยนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ตายไปแล้ว
เพิ่งก็อยู่ครับพี่ ฟ้าฟ้ามาแล้ว
skill ultimate ยังไม่
โคดาไวอันติโคตรไวอ่ะ มันเห็นใครในพุ่มก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน
โจมตี
น่าสนใจนะ ถ้าเขาก็ติดไปแล้วด้วยก็น่าสนใจ
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
เฮ้ยเวลา
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
เฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน
จะเป็นจุดจบของเจ้า
นาย นายโอ้ย
Destroyed a tower.
ปืนยิงไปเนี่ย
ศัตรูเรดป่าเราแล้ว
มันหลบว่ามันตีหลบทัน
ข้าไหม
อ้อยอ้อยอะไรวะไม่ได้ดูเลยเฮ้ยอ้อยมา
ทีเดียวผมจะตายจังหวะนี้ผมจะสวน
เฮ้ย ผมจะสวนคนจะตาย
Your team has destroyed a
ปืนแตก
Shut down.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
มองท่านหอกของข้าไหม
มัวแดงมัวแดง นั่นหมดเลย ขอแดงแป๊บ
Destroyed a tower.
เอ้ย
จะเป็นจุดจบของเจ้า
ไม่โดนแต่ติดสายฟ้านะ เวลา เวลาป่าไปแล้ว
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ช่วยเล็กก่อนเดี๋ยว เล็ก โอ้ยโดนยิง
ระวัง Abyssal Dragon ให้
เฮ้ยเมื่อลาดอย่างงั้นเหรอเอาไปก่อนนิดหน่อยพอ
Ally has been defeated.
ไม่ได้เอาได้แค่นี้ เมื่อกี้ใครเอาอะไรฮะ ฟาร์มต่อเดี๋ยว เฮ้ยมันไล่กันอะเฮ้ยมันไล่อะ แต่เราไม่มีแครี่นะ เฮ้ยอ้อยมา ผมจะกระโดดไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ได้กูความ
โจมตี
เออ
ข้าจะได้พบ
An enemy has been defeated.
รวมตัว
คิซี่กินตรงกลาง อุ้ยเอสูก็อยู่ ไม่มีแถบมีแถบ
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง เพื่อให้ความปรารถนา
มีแถบร้อยแล้วก็โยนสกิลหนึ่งมาหากูทำไมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยฮายาตาฮายาเข้าไปบอกบันเดอร์แล้ว
ข้าไหม
โอ้สู้ชิวๆชนะทาง เอ๊ะ เหมือนจะเห็น เห็นเนลซูฟิกเกอร์
ข้าไม่มีหัวใจ
ไหนกลับบ้าน กลับบ้านก่อนเพื่อนก่อนที่มันจะปาดคุณ
แข็งพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
โอ้ยโดนไปนัดหนึ่ง หรือเปล่า เออแถบเยอะจริงๆเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพราะ ไปตรงล่างเลยนะครับ เฮ้ยมีคนยืนซุ่มโอ้โหมันหลบกูอีกแล้ว โอ้มีคนกดล้างให้กูด้วย
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ดึงเลือดดึงเลือด
ถอย
ฟ้าฟ้าเพื่อให้เราเลยเฮ้ยมีคนทิ้งเงามีคนทิ้งเงาอ๋อ อ๋อ
Down.
เออ
You have been defeated.
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
เออ
รวมตัว
แถวกลางสองตัวนั้นน่ะ มีแถบอีกเหรอไม่สนใจแถบ
ถอย
ก็สนใจคนตอนเนี้ยใครเดินลงวะน่ะ
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง
ใครจะเตะ
An ally has been
เฮ้ยมันก็ตายขออนุญาตขออนุญาตแทง
has been
เฮ้ยจังหวะนี้โดนไปตาย
defeated an enemy.
เอามันเอามัน
An ally has been defeated.
เอามันอีก โอ้สกอาติโอ้ดูวิ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
คนเดินไม่ทัน
กำลังไป
มีเวลา โอ้ ไฮลี่โดนยิง ดัก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีใครมาเฮ้ยมีอ้อยมาจริงอ้อยพาไป เฮ้ยกระโดด ติดสายฟ้าแต่ไม่ติดสตันไปดีกว่า เฮ้ยวันเดอร์ เฮ้ยวันเดอร์ติดแล้วเฮ้ยบลาดด้วยเอ้ยเอ้ยสูบมาจากไหนไม่รู้ นี่
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
Double kill.
รวมตัว รวมตัว
คิซี่ เหลือคิซี่อะไรคิซี่กับอ้อย เฮ้ยอีเกอร์เฮ้ยโอ้ยไปกดแช็คลบกู ไปแล้ว
ขอโทษด้วย
โหเงินสามร้อยกูซื้อเคียวทำไมวะเนี่ยซื้อเคียวไม่พอ ไม่มีตังค์ซื้อเคียวกูไปซื้อแล้วใช่ไหมนี่ค่า เฮ้ยอ้อยอย่าเฮ้อ เนี่ยมันป้อมตีกู
Defeated. You
แล้วก็เป็นชัยชนะของสีไพ่
Victory.
สีฟิตของเรา เฮ้ยมีแบบ ดับเบิลดาว แล้ว เอ็ม วี พี ก็เป็นของเราด้วย เออ สิบสามหกเจ็ด โอ้ damage เขาเยอะ บ๊ายบาย ทุกคน อย่าลืม subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา